โอ้ เฮ้ย เฮ้ย คันนี้ตัวนี้คันโค้งเลยนะครับ โอ้โห สายใหญ่ครับตัวนี้โอ้โหมาดูตัวนี้ สายดี นี่ โอ้ กัดเบาๆผมส่งสายไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะ ก็ส่งสายถึงว่าทำไมมันหนักๆนะครับ PE 0.8 นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมดู เต็มคำนะครับเดี๋ยวขอดูน้ำหนักก่อน โอเคนานาเขาก็ตกกันนะครับเดี๋ยวเราดู นึกว่าติดต่อไม้นะครับ มาแล้วแต้มแรกนี่ มาดูกันครับแต้มแรก ตัว เท่าเดิมเลย พอดีมันกัดเอ๊ะผมนึกว่ามันติดนะครับผมเลยออกมานี่ก็วัดทะลุลงมานิดนึงแปะก็ส่งมาพอดี ตีไป นี่ส่งนานเลย กดส่งสายก็มา ปลาอะไรวะช่อนนี่แหละทำไมยาวจัง ตอน ตีไม่ได้อัดนะครับก็กดอัดตอนที่ส่งสายไปแล้วเพราะว่าตีมาวันนี้ หายากมาก นี่ มาดูครับ ไซส์ประมาณนี้ครับไซส์ปลาแดดเดียว นี่ส่งไปพักนึงครับ แล้วก็พอกดอัดนี่วัดทะลุ ลงมาด้านล่างนี่ตัวเบ็ดเบอร์ 1นะครับ โอเค เกือบไปวันนี้เกือบไม่ได้ มา ไป โอ้โห3ไม้นะครับ โอเคได้อีกตัวคือว่าตัวนี้ไซส์ใหญ่กว่า อันนี้ไม่ได้ส่งนะน่าจะเห็น คลิปอยู่นะครับตีข้ามฝั่งแปะแล้วก็ลากลงมานะครับอันนี้ก็กัด ก็วัดนะครับ นะ ถือว่าใหญ่ใหญ่กว่าพวกตัวนี้ โอเค นี่เต็มคำเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นิดๆเพราะว่าเราใช้สายอ่อน ใช้สาย 0.8 นะครับเปิดเบรกเบาๆนะ ไหนว่าทาทูล่านะครับ โอเคคัน300 กว่าบาท โอเคไป มาแล้วครับ บอกแล้ว จุดเดียว3ตัว ไปดูกันครับนะ ยิงซ้ำใหม่ นี่ ถือว่าโอเคนะครับ นี่มีของเล่นใหม่มานะครับเป็นขาตั้งกล้องซื้อมานะ60 กว่าบาทเดี๋ยวไว้ดูจะมีโอกาสได้ใช้ไหมตะกี้ก็ก่อนออกมาแล้วก็มีพี่เขาโทรมาสั่งปลานะครับ สั่งไปแล้วแต่ยังดีเรามีปลาเมื่อวานนะยังไม่ได้ทำก็ ส่งไปเรียบร้อย6ตัวเดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับจะมีแต้มหรือเปล่า วันนี้กลับมาใช้ ชุดเซตอุปกรณ์เดิมนะครับสาย 0.8 ช็อค30 ปอนด์ไดว่าทาทูล่านะครับคันซูโม่เซนเซอร์นะครับผมแต่วันนี้ผมลองสายไว้ให้มันเต็ม spool นะเดี๋ยวไปดูกันไป ก็ลองเป็น PE เก่านะครับเป็นสายเก่าสาย PE 2นะครับผม แล้วก็เมื่อวานที่ว่ามันมีปัญหาคือ ว่าอะไรนะ ถ่ายรูปปลาแล้วปลามันดิ้นแล้ว ทรายมันเข้านะครับทรายมันเข้าตรงเฟืองตัวหนอน เมื่อคืนก็แกะล้าง ทำความสะอาดไปเรียบร้อย นะครับเติมจระบีใหม่ไป เดี๋ยวมาดูกันว่า ยัง ปกติเหมือนเดิมไหม เราก็มือใหม่นะครับล้างไม่ค่อยเป็น นี่จะเปิดหัวด้วย ปลายาง นะครับ ทรงสลิมหรือว่าผมจะเรียกว่าไอ้หางยาวนะเพราะมี2ตัวอีกตัวหางมันจะสั้นนะครับตะกั่ว 3.5 นะครับจะเป็นทองเหลืองตัวนี้ นี่นะครับ ลองไว้เต็ม spool แล้วตอนแรกมัน 0.8 มันเล็ก100 เมตรมันอยู่ spool มันลึกเนาะ เดี๋ยวปรับเบรก นะครับเดี๋ยวลองตีดูว่าจะมีเสียงไหมแต่ว่า โอเค ปกตินะครับปกติ ก็ลองสายให้เต็มนะครับเต็ม spool ปรับหน่วงประมาณเบอร์ 4เฮ้ยอย่าบอกนะไม้แรกนะครับ ไม้แรกติดแล้วก็ยุ่งให้ ลมแรงหน่อยเนาะ สายเต็มมันก็รู้สึกว่ามือ เราจับได้เต็มนะครับ ก็เมื่อวานก็ วิ่งกลับไปเอาเป็น seasir Cat X2 มาใช้นะก็ ไม่ได้ใช้นานนะครับก็ไม่ค่อยเข้ามือแต่ก็นั่นแหละได้ไปเก็บไปเมื่อวาน ตรงจุดนี้ก่อนเห็นมันล่มๆนะ ก็เลยอยากจะลองดู นี่อดไม่ได้จริงๆนะ ปกติมาทีไรได้ตั๋วตลอดนะครับเป็นทางผ่านนะ เรียกว่าติดต่อไม้นะครับ มาแล้วแต้มแรกนี่ มาดูกัน นี่นะครับแต้มแรกโอ้โห ใช้ขาตั้งกล้องสักหน่อยสิ ครับแต้มแรก ตัว เท่าดำเบ็ด พอดีมันกัดเอ๊ะผมนึกว่ามันติดกิ่งค่อยกอมาแล้วก็วัดเนาะเห็นในคลิปน่ะเห็นไหมไม่ได้ส่งเลยครับตัวนี้ นี่ทดสอบขาตั้งกล้องเลยนะ60 กว่าบาทขาตั้งกล้องเนี่ยที่จับตอนนี้นะจับไว้ดูแล้วนะครับไว้วางหลังรถอย่างนี้แหละ โอเคนี่ นะครับผมป่ะลงถังนะครับ ใส่แค่นี้ก็ไม่รอด <laughs> โอเคครับฝากติดตามไปด้วยเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับ <laughs> ถึงเหมือนกันวะ โอ้โห เห็นไหม ดันมาจริง โอ้โหไม้เดียวเลยนะครับมันดันมาจริง เอ๊ะผมก็เสือกไม่ส่งนะมันดันมา แม่อะไรเนี่ยกูทำไมไม่ส่งวะ อุ้ย โอ้โหอะไรเนี่ย มันดันมาจริงเห็นไหม มันขึ้นเลยนะครับพืดเลยผมก็ว่าตึงแล้วก็ เดี๋ยว ขอยังไม่ให้มันระแวงก็แล้วกันนะครับ มันก็กอใต้น้ำมาอย่างเงี้ย ใจร้อนนะเราอะ โอ้ สองรอบละกึกเนี่ย โมหกไปปกติเบอร์3เลยนะ นี่มันลื่นเกินเหรอ ล้างระบบไปเมื่อคืนนะครับ ปกติเบอร์ 4 เบอร์ 3 นะครับ ก็ไหลออกเรื่อยๆ คีเบอร์ 5 ยังจะฟู่นะครับ ตี อะไรเนี่ย โอ้ พันยังไงเนี่ย ตึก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  นั่นนะ ไปอยู่นะครับ ไปอยู่ ไปอยู่ ปอแล้วก้าเนาะ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันอันนี้ โอ้ย ปลาน้อย ดูกันเนาะ สุอาส่วนอานะ หวั่นกันไปเรื่อย นี่ วัดเขาแก้มาให้มันมีหลุด ก็ไซส์นี้ นี่ ไซส์นี้เลย <laughs> ส่งนิดนึง <laughs> โอเค นี่แหละ ซ้ำนี่แหละ <laughs> แค่นี้แล้วครับ เข้าเลย ไป ย้ายไม้ เห็นแวบๆ นะ มีคนอยู่ข้างหน้านะ ก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก่อนก็ได้ครับ อ๋อ มันเป็นเวลาเลิกเรียนนะครับ วัยรุ่นก็จะเยอะนิดนึง ช่วงนี้ใช้แต่ไอหางยาวอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคปะ ติดกิ่งไม้นะครับ ตอนนี้เอาจริงๆนะติดใจไอ้หางยาวนะครับ แอคชั่นมันจะแรงกว่านะครับหางมันจะสะบัดแรง แต่น้ำมันนิ่งเกินอะผมว่า ลองเลาะอีก ใช่หรือเปล่านะดันมานะครับ ไม่ได้กดอัดคลิปตะกี้นะครับ กดตอนส่งสายนี่นะ ส่งนานเลย กดส่งสายก็มา เฮ้ยปลาอะไรวะ ช่อนนี่แหละทำไมยาวจัง มา เกือบ มาเกือบไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับนะ ดีสั่งขาตั้งกล้องไปใหม่ก็เอามาลอง <laughs> เนี่ยลองตั้ง เนี่ยตัวนี้ตอน ตีไม่ได้อัดนะครับ ก็กดอัดตอนที่ส่งสายไปแล้ว เพราะว่าตีมาวันนี้ หายากมาก <laughs> นี่ วันตก ก็ไซส์ประมาณนี้ครับ ไซส์ปลาแดดเดียว นี่ส่งไปพักนึงครับ แล้วก็พอกดอ่ะนี่วัดทะลุ ลงมาด้านล่างนี่ตัวเบ็ด เบอร์ 1นะครับ โอเค เกือบไปวันนี้เกือบไม่ได้ โอเคครับ อุ้ย ขอช็อตเด็ดๆสักตัวนะแล้วผมจะ ตีเรียบฟังนะครับ ตอนนี้น้ำมัน นิ่งมากเลยนะครับ มีคนตีอยู่ มา ไป โอ้โหสามไม้นะครับ มาดูกัน โอเคได้อีกตัวถือว่าตัวนี้ไซส์ใหญ่กว่า อันนี้ไม่ได้ส่งนะน่าจะเห็น คลิปอยู่นะครับตีข้ามฝั่งแปะแล้วก็ลากลงมานะครับมันก็กัด ก็วัดแล้วก็ นะ ถือว่าใหญ่ใหญ่กว่าพวกตัวนี้โอเค นี่เต็มคำเลยนะครับ เบรกไหลนิดๆเพราะว่าเราใช้สายอ่อนนะ ไม่สาย 0.8 นะครับเปิดเบรกเบาๆนะ ไหนว่าทาทูล่านะครับ โอเคคัน300กว่าบาท ไปลงถัง ปลามันเริ่มกัดเย็นๆนะครับมา ตอนแรกตะกี้ก็มาตีแถวนี้แล้วมันไม่กัด เขาก็ไล่ตีกันไปโน่นนะ วัดโชว์ไปเลย ทำไมไม่ส่งอัง ก็ว่าจะกอให้ตึงแล้วก็วัดสวนนะครับ บอกเห็นไหมกระโดดเลยนะ ได้อีกแต้มนะครับ กัดเบามาก นั่นน่ะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ใช่ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยคันนี้ตัวนี้คันโค้งเลยนะครับ โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้โอ้โหไซส์ดีไซส์ดีโลน่าโลได้มั้งเนี่ย มาโอ้โหไซส์ดีไซส์ดี โอ้ย สุดยอดนี่ มาดู โอ้โหสุดยอดครับนะ นี่เดี๋ยวผมดูกัน มา โอ้โหมาดูตัวนี้ ไซส์ดี นี่ โอ้ กัดเบาๆผมส่งสายไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะ ก็ส่งสายถึงว่าทำไมมันหนักๆนะครับ PE 0.8 นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมดู เต็มคำนะครับเดี๋ยวขอดูน้ำหนักก่อน โอเคนานาเขาก็ตกกันนะครับนะเดี๋ยวเราดูน้ำหนักปลาตัวนี้กันพร้อมกันมา ครับ <laughs> ครับปลาช่อนครับ เดี๋ยวขอดูน้ำหนักกันนะครับ นะ gripper หนักนิดหนึ่งนะ ประมาณ5 ขีดนะครับนะไม่เห็นมั้ง5 ขีดนะ530นะครับตีไป5 ขีดครึ่งโล นี่ โอเค ก็นานๆจะเจอตัวใหญ่ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นตอนยกผมยกขึ้นเลยนะเพราะว่าคันมันอ่อนเลย โอเค นะต่ออีกสักหน่อยนะครับ เผื่อจะฟุก สักแต้มเมื่อกี้นานาเขาตีตรงนี้นะครับแล้วก็ไปละ คนเยอะวันนี้คนเยอะวัยรุ่นเยอะ ถึงว่าอะไรทำไมเบรกมันไหลนะครับ ปกติเบรกมันไม่ สัก5 ไม้ หนึ่ง ต้มเฉยๆนะครับเห็นไหม แต่มันไม่เอานะครับ โดดหนีเลยตกใจ อย่างเงี้ยจะกลับบ้านแล้วอย่างเงี้ย มาแล้วครับ บอกแล้ว จุดเดียว3 ตัว ไปดูกันตัวสุดท้าย โอ้ใสดี นี่ใสดีครับไปดูกันที่รถ ผ่านไปแล้วจุดนี้ไม่กัดนะครับ นะกลับมาซ้ำอีกรอบนึง3 ตัวเลยไซส์ครึ่งโลตัวนึงนะครับเนี่ยไซส์ประมาณนี้2ตอนนี้เย็นแล้วน่าจะ6 โมงกว่าแล้วจะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำใหม่ ไม่ ถือว่าโอเคนะครับ ไปปิดงานเลยก็ขอลาไปก่อนนะครับก็วันนี้โอ้โหหัวคลิปนี่ <laughs> โอ้โหดูไม่ได้เลยนะครับนี่วันนี้มีขาตั้งกล้องมาใหม่โอเคนะครับก็เจอกันคลิปหน้ากดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมที่บ้านกันจะไซส์จะสวยไหม นะครับผมนี่ สวัสดีครับบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะครับผมเท็กซัสริกช่วงนี้ตะกั่ว 3.5 นะครับหางเขียวปลาแบบนี้ โอเค กลับถึงบ้านแล้วนะครับนี่โอ้โหนี่ไซส์ใหญ่นี่ตัวบนนี่ นะครับลองตัวสุดท้ายนะครับ1 2 3 4 5 6 6 แต้มนะครับโอ้โหจบไปเปิดหัวไม่ค่อยสวยแต่ ท้ายคลิปก็โอเคเลยนะครับนี่เดี๋ยวถ่ายรูปให้คนที่ต้องการ นะตัวนี้ผมชั่งแล้วประมาณ5 ขีดนะครับผม โอเค